สำหรับวิธีการดูแลรักษาหลังจากใช้งานตัวเครื่องเสร็จนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วแต่ถ้าเครื่องทำงานอยู่นะครับ ให้เรากดปุ่ม stop เหมือนเดิมนะครับ เพื่อหยุดการทำงานของเขานะครับ ให้ตัวเครื่องหยุดนิ่งสนิทแล้วเราถึงจะสับสวิตช์ด้านหลังลงได้ ให้ไฟสีส้มหายไปนะครับ ตัวเครื่องคลายล็อกออกครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ คลายล็อกออก เมื่อคลายล็อกออกได้แล้วนะครับ ให้ดึงตัวเครื่องออกจากน้ำนะครับ เราจะไม่เอียงตัวเครื่องหรือวางนอนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวน้ำไหลขึ้นไปในบริเวณตัวเครื่องด้านบนนะครับ ที่จะมีผู้แขวนวงจรอยู่นะครับ เมื่อเราได้ตัวเครื่องออกมาแล้ว เราจะนำเขาออกมาวางพักไว้ด้านข้างอย่างนี้นะครับ หรือเราอาจจะแขวนเขากลับเข้าไปในตัวภาชนะของเรา ในรูปแบบสลับกันอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ตัวเขา เอ่ออยู่ในทรงตั้งตรงตลอดเวลานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาล้ม นะครับผม ส่วนวิธีการ ล้างทำความสะอาดภายในนะครับ แนะนำเป็นการใช้คู่กับตัวน้ำยาขจัดคราบตะกรันที่มีจำหน่ายนะครับ ให้ผสมลงไปใน น้ำนะครับ โดยปริมาณใช้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำทั้งหมด ตั้งตัวอุณหภูมิไว้ที่ หกสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รันเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ขึ้นอยู่ของตัวคราบตะกรันที่เกาะติดภายในว่ามากน้อยขนาดไหนครับ ส่วนตัวการทำความสะอาดนั้นผมแนะนำว่าให้ทำอย่างน้อยนะครับ สองอาทิตย์ครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งนะครับ จะดีที่สุด จะทำให้ตัวเครื่องไม่ต้องทำงานหนักและสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลาครับผม